โอ้โหเหี้ยไปข้อไปสัตว์เอ้ย โอ้ ควย เหี้ยบาดัมเลยสัตว์
มึงอะคุยไอ้สัส เอาบุหรี่ไฟฟ้าหน่อย
เหลือหนึ่งหนึ่ง
ไม่ได้ของเลยเหี้ย
สวย เฮ้ยไปกูอ้วน อ้าวอ้าว
ทำไงอะให้ได้แดกเยอะที่สุดอะ
เอาอินเอาอิน สวย
กินนิ่ม คือละ
แค่นี้มีเจ็ดร้อย
ออินไปยังเจ็ดร้อย
เอาอินแล้วเจ็ดร้อยไม่รอแล้ว เฮ้ยสี่พันเลยเหรอถืออะไรวะ ไอ้เหี้ยไม่ออกก็ได้ ถืออะไรวะขับเท่าไหร่วะ ลูกเจ็ดที่โดนไปดิ ไอ้นี่น่าจะร้องอยู่เดี๋ยวกูเอง กูบอกทุบไปแล้วว่าขอเล่นบัตรแล้ว
ไปแล้วเหรอ
ดูไพ่กูเลย
รัวๆเลยวะ
มันไม่เล่นไอ้ที่นี่มันรู้มาก
ไม่รู้ดิโตแตกก็เหรอแค่นี้
ให้มันมันทยอยมาอีกแล้ว
ใส่อะไรวะ ขอจับตูดที ใส่กางเกงในด้วยเหรอ
ไม่ใส่ใส่บล็อก โอ้โหเหี้ย
เอายินหาพ่อมึง
มึงว่ามันจะเหยียบหลังมาหากูวะ
ไม่แน่
เมียวเมียว เมียวเมียว ไปแล้ว เมียวเมียว
มันไม่กล้าหรอก
เมียว เมียวเมียวเมียว เฮ้ยเรืออะไรขนาดนั้น
เอ้ยไอ้แม่งแม่งสวยว่ะ
อะไร
เนี่ยเอาวะสองร้อยอะ
อะไรวะ
โอนเลยเนี่ยถูกป่ะ
โอ้ห้าสิบไม่เอาเลย
โอ้โหเหี้ยโคตรช้ำเลย
กูซื้อมามึงไป search ใน Lazada เลยหูฟัง
ลาซาด้ามึงก็รู้ไอ้เหี้ยมีแต่คนโง่เฟ้ย
เออของปลอมทั้งนั้นไหนเหี้ย
พี่โอ๊ตยังได้เป็นของขวัญวันเกิดเลยนะวัยรุ่นเดียวกู
ไอ้เหี้ย
เมียเขาซื้อให้
มันถูกไงไอ้สัตว์
เขารู้นี่เขาไม่เขารู้เขาไม่โกรธเหรอ
ไม่สองพัน
เออ
สองพันเลยตัวเนี้ย
โอ้โหสองพันเอาเปล่า
แล้วลาซาด้าซื้อมา
ตอนนี้เท่าไหร่
ตอนมึงซื้อลาซาด้าลดกี่เปอร์เซ็นต์
ไม่มันพันเก้าอ่ะ
เนี่ยแล้วตอนนี้เหลือเท่าไหร่
เหี้ยขนมปัง
ก็ประมาณพันเก้าอยู่มันยังขายดีอยู่
ไม่ถ้าขายอ่ะ
ถ้าขายมึงห้าร้อยอ่ะ
เหี้ยซื้อมาร้อยเก้าเก้าใส่ขายกูห้าร้อย
บลูทูธไอ้นุ เนี่ย แล้วเวลาใช้นะเวลามึงถอดแบบทอมึงใส่ปุ๊บแบบมันดังข้างเดียวเหี้ยอะไรด้วยนะเว้ย
เฮ้ย
ใส่ข้างเดียวก็ดังข้างเดียว ดีเนาะ
และอีกข้างหนึ่งก็ไม่ดังเหรอ
ก็ถ้ามึงไม่ใส่นะแบบว่ามึงชาร์จอะ
มันรู้ได้ไงอะว่าเราใส่ไม่ใส่
ไม่รู้อะเป็นระบบที่ของมันไม่รู้อะ
อืมไอ้เหี้ยชนะพอดีเลย
มีไหมไหม กินขนมปังไหมลูกมีมีมี มีมีมี มาแล้วอ่ะ
โอ้ยร้อน ไปหา
มามามา
ห้าร้อยนกเข้าไปเลย อะไรวะ
เหลืออะไร
ซื้อมาพันเก้านี้ search ดูดิ
ร้อยเก้าเก้า
ร้อยเก้าเก้าที่ไม่มีหรอก มึงดูแค่เคสกล่องที่อะไรก็ดูเลย
อ๋อไอ้สัส
เจ็บ
แมวมีข้าวแดกวะเนี่ย เหี้ยดูมันหิวเหลือเกินว่ะ
ยังพูดช้ำเลยสัตว์แมวมีข้าวแดกหรือเปล่า
กูไปให้ปูอัดมันกินไง
เมียวเมียวเมียว ฮะ
มันเลยข้างมาแล้ว เอายินหาพ่อไอ้เหี้ย เออเจอน้อยอยู่
มาแล้ว
เฮ้ย ไปสักทางเถอะมึงอ่ะ อุ้ยโทษโทษโทษ
หากล่องไม่เจอว่ะ
กล่องไหนกล่องของอันนี้เหรอ
อืมจะให้ดูยี่ห้อไงนี้จะหายไปไหนแล้วไม่รู้
มีด้วยเหรอ เอาว่าไหนจิรัตห้าร้อย
เอาเลย
โอนเลย
ที่เพิร์ดใช้ป่ะ
ไม่ใช่เพื่อใช้แอปอ่ะ
อันนี้ก็ไม่ใช่เหรอ
นี่ไม่ใช่แอป
มันก็ลายสายเหมือนกันเนี่ย
อืม
ทำไมเรียกไม่เหมือนกันอ่ะ
โอ้ไอ้เหี้ย ห้องนักเกมาได้สัตว์ สี่ห้ากูจะตามไปดูแล้ว โอ้ดูไพ่เลยสัตว์
อีกแล้ว ไอ้เหี้ยข้ออืมหูบอีกแล้ว
ออินตามเต็ม โอ้แปดเก้าไอ้เหี้ยใครมีสิทธิ์ก็สเตทนะ ไอ้เหี้ยนี่มีสิทธิ์ น่าไปบ้าจี้
แจกดีสัตว์ แจก เจอกูแล้วไง
โอ้กู straight เลยเนี่ยสี่ห้าหกเจ็ด
เข้าไปท้ายเหรอ
แปดเก้าสิบไอ้เหี้ย straight แบบ straight ทั้งบอร์ดเลยอะ
โอ้ยหายหมดเลย
ตังน้อยอะตังเยอะกูบ้านยี่ตามแม่งเลย
มันรออินมาเหรอ
อืม แล้วกูพลาดไม่ได้เลยไงกูเอาลงเอาหมดเลยห้องเนี้ย แต่หน้าตักมันก็สองหมื่นกูตามแล้วตามมาสองคนปะ ไม่งั้นแดกหัวเท่าไหร่วะเนี่ย คนละห้าหมื่นแสนห้าเลย โหดูไพ่กูเด็ก
เช็คเลย
เช็คไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยมันต้องอีเลสกลับไปที่หกพัน เสียมันออินเนี่ยไอ้เหี้ยแบบพอเลสกลับไปแม่งออินเลยอย่างเงี้ย
ไม่หรอกตังค์ก็มีกันทุกคนไม่ต้องเอาหรอก
เนี่ยเนี่ยออินปะ
ชุดใหญ่เลยว่ะเปิดเนี้ย ขอบเท่าไหร่สองหมื่นแปด หมอบ
มีไม่มีหมอบหมอบไปอย่าไปเล่นเลย
หมอบ มีตัวสองแสนน่ะจะสู้กับมัน
เช็คมากูเช็คกลับโอ้โหเอ้ยหมื่นสี่
เอาจริงเหรอวะ ติดใบฝีเลยเฮีย
โคตรเหี้ยไป
ใครอยู่เลือดให้มึงวะ
ร้อนแล้ว
เอาแล้ว บุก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 แล้ว สี่พันอีกไอ้สัตว์ โอ้ยเอ็ด